กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยของประจำวันที่ 17 มกราคม 2568ได้พี่น้องเด้อ นะครับก็เป็นงวด ที่2ของเดือนพี่น้องนะครับ พี่น้องครับพ่อใจดีสิพาไปตาม7สำนัก7อาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ นะครับไปใส่วันที่ก่อนสิไปพ้อกับนางเอกทางช่องพี่น้อง นางเอกทางช่องนะครับฟันตัวใด มีย้อนหลังให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ยสุดยอดการฟันพี่น้อง วิ่งเม็ดเดียวลูดเม็ดเดียวพี่น้องนะครับแล้วก็ฟันให้เม็ดเดียวตรงๆพร้อมพี่น้อง นางเอกทางช่องไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับ ไทยกับลาวพี่น้องนะครับบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังแน่นอน นะครับ พี่น้องครับ มา ใส่วันที่กันนะครับวันที่17นะครับ วันที่17เด้อ นะครับวันที่17นะครับ รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อวันที่17มกราคม 2568รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยเด้อ นะครับ ตัวกิ่งเสียงกิ่งพี่น้องรัฐบาลไทยเจ๊อ้อย นะครับ นางเอกทางช่องก็ว่าได้พี่น้องนะฟันก็เก่งพี่น้อง เก่งทุกอย่างแนวทางของเราบ่ว่าไทยบ่ว่าลาวพี่น้อง นะครับ บ่ว่าไทยบ่ว่าลาวสุดยอดรัฐบาลไทยเจ๊อ้อย ยอมรับอีหลีพี่น้องนะครับ มาเบิ่งรถพี่น้องย้อนหลังวันที่2นะครับเดี๋ยวพ่อใจดีสิให้เบิ่ง นะครับย้อนหลังนะครับย้อนหลังของเจ๊อ้อยรัฐบาลไทยเนาะ พี่น้องวิ่งบนล่างก่อน วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างนะครับ เจ๊อ้อยวิ่งบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ1กับ9พี่น้องนะครับ วิ่งบนล่าง1กับ9เด้อนะครับ วิ่งบนล่าง1กับ9 นะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งย้อนหลังของเจ๊อ้อยเนาะวันที่2 มกราเด้อ มาดูนะครับมาดู นะครับมันมีคลิปให้ดูย้อนหลังอยู่เลยพี่น้องเด้อ วันที่2 มกราคม 2567ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยเด้อ นะครับ วิ่งบนล่าง พี่น้องวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่าง5กับ8พี่น้อง จับคู่50 51 57 59 80 81 85 89พี่น้องฟันไปที่51สุดยอดพี่น้องนะครับฟันไปที่5ฟันคู่ไปอีกฟันจับคู่ไปอีกหา1เม็ดเดียวพี่น้อง นะครับ แนวทางออกอย่างวันที่209เรียกล่างหา1พี่น้องเป็นได ชัดเจนพี่น้อง ถ้าตัวนี้เป็น9อีกแห่งที่ถือบนถือล่างพี่น้องนี่อันนี้มันเป็น8อันนี้เป็น9นะครับ จังซี่พี่น้องต้องให้กำลังใจต้องกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊อ้อยหลายๆสำหรับนางเอกทางช่องพี่น้องนะครับ เนาะพี่น้อง มักแบบใดนะครับ คอมเมนต์เข้ามา พี่น้องนะครับจังได้ก็ขอฝาก ช่อง VIP สนับสนุนพ่อใจดีในเด้อพี่น้องเด้อ ช่อง VIP เนาะ ของพ่อใจดีนะครับเนาะ มีลาวไทยฮานอยพี่น้องนะครับพยักเข้าร่วมนะครับนะพยักเข้าร่วม พ่อใจดีสนับสนุนส่งเสริมพ่อใจดีรายเดือนเดือนละ200 บาทพี่น้องนะครับ รายเดือนเดือนละ200 บาทพี่น้อง ID ไลน์พ่อใจดีก็081 108 3194ได้พี่น้องเด้อ มีไทยมีลาวมีฮานอย นะครับ ย้ำ ID ไลน์ 0811083194 พี่น้องนะครับถ้าผู้ใดสนใจไว้ใจเชื่อใจมั่นใจในตัวพ่อใจดี เงิน200 บาทต่อเดือนคุ้มเกินคุ้มพี่น้องฟัน เน้น จัด หนักแน่นทีเด็ด อยู่ที่ VIP เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาพี่น้องไปเบิ้งเจ๊อ้อยจับคู่พี่น้องไปเบิ้งเจ๊อ้อยจับคู่กันนะครับจับคู่อะไรไม่ให้พี่ให้น้องเนาะสำหรับรัฐบาลไทย นะครับ สำหรับรัฐบาลไทยเจ๊อ้อยจับคู่อะไรเนาะพี่น้องเนาะ1 2 1 4 1 5 1 6นะพี่น้อง นี่คือแนวทางเจ๊อ้อยจับคู่ให้พี่ให้น้องนะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นได้หลายพี่น้องเลขเพิ่นกำลังฮอตกำลังฮิตได้อพี่น้องเด้อให้ติดตามเจ๊อ้อยไว้พี่น้องไม่ผิดหวังไม่ว่าไทยไม่ว่าลาวเด้อ นะครับ เอาพี่น้องคู่ชุดที่สอง นะครับเนาะ9 2 9 3 9 4 9 5นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยจับคู่เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยให้พี่ให้น้องนะแล้วแต่พี่แต่น้องจะพิจารณาเอาเด้อ นะครับ แล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาเอานะครับ มักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอเจ๊อ้อยไว้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้หลายได้พี่น้องเด้อสำหรับรัฐบาลไทยพี่น้อง นะครับรัฐบาลไทยได้พี่น้องเด้อนะครับ จังใดขอให้พี่น้องโชคหมานโชคดีมีไส้เช่นเคยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ